ชาวราศีกันย์ครับกับดวงดีๆครึ่งเดือนแรกครับของเดือนพฤศจิกาครับคือตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบหกพฤศจิกายนนะฮะมีอะไรบ้างนะครับมาดูเรื่องของการงานก่อนครับดาวประจำตัวของคนราศีกันย์คือดาวพุธนะครับแล้วก็ช่วงนี้โคจรโดดเด่นมากคืออยู่ในตำแหน่งของการเงินนะฮะและอยู่คู่กับดาวการเงินอีกนะครับและแถมมีดาวอาทิตย์มาอยู่ในตำแหน่งของการเงินอีกนะครับโอ้โหแบบเงินเข้ามาหลายทางนะครับแต่ว่าไม่ใช่บอกว่ามันจะมีเงินเข้าแบบโอ้โหต่อเนื่องนะครับเดี๋ยวจะมีนัยยะอะไรเดี๋ยวจะพูดให้ฟังนะครับเพราะว่าแต่บางคนก็ไม่ได้ทำธุรกิจบางคนทำงานประจำนะครับเงินมันจะเข้ารายวันได้อย่างไรนะครับมาดูเรื่องของการงานก่อนนะครับมุมดาวการงานครับดาวพุธเป็นดาวการงานด้วยเช่นเดียวกันครับแล้วก็อยู่ในตำแหน่งของการเงินแปลว่ามันมีดวงเกี่ยวกับความสำเร็จนะครับในเรื่องของการงานใครที่ทำงานธุรกิจส่วนตัวเนี่ยมันจะเห็นเด่นมากว่าเงินมันเข้านะครับอยู่ว่าใครที่ทำการค้าใครที่มีกระแสเงินรายวันเข้านะครับคือทำงานหลากหลายอย่างนะฮะก็โอกาสประสบความสำเร็จหรือว่าทำตลาดได้หรือว่าทำตัวเลขได้ทำยอดได้ในช่วงนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะส่วนคนที่ทำงานนะครับแบบงานประจำนะฮะแล้วก็ไม่ได้มีเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินหรือตัวเลขอะไรทั้งหลายแหล่นะครับมันจะมีความสะดวกคล่องตัวขึ้นผลงานเป็นที่น่าพอใจอะไรที่เราคิดอะไรที่เราอยากทำอะไรที่เราคาดหวังนะครับโอกาสประสบความสำเร็จมีสูงนะครับแต่ว่ามันมีนัยยะข้อหนึ่งที่ต้องเอามาประกอบด้วยนะครับคือดาวประจำดวงคือดาวพุธนะครับช่วงนี้เจอดาวราหูนะครับโคจรที่มันไม่ถูกกันนะฮะพุธกับราหูนี่ไม่ถูกกันเลยนะครับพุธเลขสี่ราหูเลขแปดครับแล้วมันดันเจอกันนะฮะมันก็เลยกลายเป็นว่าช่วงนี้กว่าจะสำเร็จนะครับมันจะใช้พลังงานเยอะมากบางทีคุณอาจจะต้องคุยนะครับสมมติว่าคุณค้าขายหรือว่าคุยเรื่องสำคัญนะฮะในเรื่องต่างๆมันอาจจะไม่สำเร็จในครั้งแรกนะครับให้คุณซ้ำครั้งที่สองนะครับแล้วจะสำเร็จนะครับนั่นแปลว่ามันอาจจะมีเหตุปัจจัยให้ต้องเอากลับไปแก้ไขแก้งานหรือไว้ก่อนแล้วก็สุดท้ายก็สำเร็จนะครับฉะนั้นใครที่ทำงานครับแล้วไม่สำเร็จในเปราะแรกครับอย่าเพิ่งท้อหาวิธีในการปรับแปลงปรับปรุงนะฮะแล้วเอามาซ้ำอีกรอบหนึ่งจะสำเร็จนะครับมันจะมีเขาเรียกดาบสองนะฮะถึงจะสำเร็จเนาะต่อมาฮะเรื่องของการงานอีกอย่างในช่วงนี้การคุยเจรจาติดต่อต่อรองนะครับหรือว่า ซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนอะไรก็ตามโอกาสประสบความสำเร็จสูงมากนะครับฉะนั้นมันเป็นจังหวะดีนะฮะก็ต้องรีบเร่งนิดนึงนะครับใครที่ทำงานแล้วคาดหวังเรื่องของผลงานคาดหวังในเรื่องของคนช่วยเหลือคาดหวังในเรื่องของการคุยเจรจาคาดหวังในเรื่องของการติดต่อหรือว่าเรื่องของโชคฟุกๆนะครับโอกาสสำเร็จมีสูงครับอุปสรรคนะครับมันคือเรื่องของการหลุดหลงลืมและ อาจจะไม่สำเร็จในครั้งแรกนะครับอย่างที่บอกไปข้างต้นนะครับไม่ใช่ว่าคำว่าดีคือดีทุกอย่างนะฮะดีทุกอย่างมันก็มีดาวบนนั้นแต่ว่าของเรามันอาจจะเรียกว่ามันต้องครั้งที่สองหรือว่ามันจะต้องเป็นอีกจังหวะหนึ่งนะครับถึงจะสำเร็จนะฮะโอเคนะเข้าใจเนาะต่อมาครับเรื่องของการเงินครับดาวการเงินอย่างที่บอกก็คือดาวพระศุกร์และช่วงนี้โคจรไปเกษตราธิบดีเพราะฉะนั้นเงินมันเข้าใครที่คาดหวังเรื่องการเงินคาดหวังได้นะใครที่แบบตั้งใจจะซื้อขายแลกเปลี่ยนหรือว่าซื้อมาขายไปหรือว่าจะทำธุรกิจธุรกรรมเกี่ยวกับการเงินครับช่วงนี้สามารถทำตลาดได้ทำการหรือว่าจัดโปรโมชั่นได้หรือว่า คุยกู้ยืมหรือว่าจะผ่อนผ่อนผ่อนผันอะไรก็ตามสำเร็จนะครับก็มุมดาวก็เรียกว่าเริ่มฟื้นนะฮะในเรื่องของการเงินนะครับแต่ว่ามันก็จะมีจังหวะระยะเวลาครับอันนี้เราก็พูดถึงว่าช่วงครึ่งเดือนแรกนี้เราก็ลุยได้เต็มที่นะฮะประการต่อมาครับในช่วงเวลานี้ครับมันมีมุมดาวนะครับที่เกี่ยวพันนะครับกับเรื่องของเรียกว่าความสำเร็จนะครับอะไรที่เราคาดหวังอะไรที่รอคอยครับแนวโน้มประสบความสำเร็จมีสูงนะครับแล้วก็มันมีนัยยะอย่างนึงครับมันมีดวงนะฮะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการติดต่อเจรจาต้องระวังคนหลอกลวงนิดนึงนะฮะมันมีคนแบบหลอกลวงเราได้นะครับต่อมาครับเรื่องของ การเงินนะครับมาดูเพิ่มเติมนะครับช่วงนี้นะครับมุมดาวที่ต้องระมัดระวังครับคือตั้งแต่วันที่สิบนะครับไปจนถึงวันที่สิบหกนะฮะมันมีดวงเสียเงินรัวๆนิดนึงค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นระวังเรื่องการเงินไปพิเศษเนอะต่อมานะฮะเรื่องของ ดาวประจำตัวครับในช่วงนี้มันจะมีอารมณ์หงุดหงิดครับตั้งแต่วันที่สิบถึงสิบหกนะครับมันจะมีคนกวนประสาทหรือว่าจะขัดแข้งขัดขาขัดคอนะฮะมันเลยทำให้ตั้งแต่สิบถึงสิบหกคอยจำไว้นะครับ มันจะขลุกขลักบ้างนะครับแล้วมันจะมีอะไรที่สะดุดสะดุดนะครับฉะนั้นถ้าคุณจะลุยงานหรือว่าจะทำอะไรเกี่ยวข้องกับการเงินหนึ่งถึงสิบลุยเต็มที่โอกาสสำเร็จมีสูงครับโอเคนะต่อมาครับเรื่องของการเงินค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับบ้านและครอบครัวค่อนข้างสูงแต่ก็จะหมุนเงินได้ทันข้อดีคือหมุนเงินได้ทันเวลาเสมอนะครับหรือว่าถ้าอยู่ในจุดวิกฤตเดี๋ยวก็แก้ปัญหาได้ครับมาดูเรื่องความรักครับช่วงนี้คนที่โสดนะครับเป็นช่วงที่มีเสน่ห์มากๆครับการพูดคุยหรือว่าการใกล้ชิดกับใครก็มีดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของคนที่เข้ามานะครับใกล้ชิดแล้วก็มีโอกาสที่จะเรียกว่ามีความสนิทนะครับมากกว่าเดิมสนิทใจสนิทกายอะไรก็ว่ากันไปนะฮะก็ต้องดูแลความสัมพันธ์อย่างนิดนึงแล้วกันนะต่อมาคนที่มีคู่มีแฟนครับในช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ดวงมันมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งนะครับมากกว่าเดิมนะครับอันนี้ก็ต้องเตือนนิดนึงบางทีเขาเรียกว่าพวกข้าวใหม่ปลามันนะบางทีมันก็จะเป็นช่วงที่โปรโมชั่นนะฮะหรือว่าเป็นช่วงที่น้ำผึ้งพระจันทร์เนาะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีระยะเวลามันจะสั้นเป็นพิเศษนะครับฉะนั้นก็ทำอารมณ์นิดนึงนะฮะว่าช่วงเวลาโปรโมชั่นเนี่ยมันจะสั้นกว่าปกตินะฮะมันก็จะมีอะไรที่มันจืดๆหรือว่ามีอะไรที่มันขัดใจในเวลาไม่นานนักนะครับก็ต้องเตือนเตรียมอารมณ์นิดหนึ่งนะฮะแต่ไม่ใช่ว่าต้องบอกเลิกลากันนะฮะเพียงแต่ว่าช่วงนี้จะได้เข้าใจนะครับอาจจะมีความเครียดกังวลเลยทำให้มีอารมณ์หรือความเครียดแฝงครับที่ส่งผ่านกันและกันได้เราก็จะได้เข้าใจโอเคช่วงนี้อย่าไปคาดหวังอะไรมากมายนะครับโทมัสสุขภาพร่างกายครับช่วงนี้คือเจ็บคอร้อนในมีเรื่องของกรดไหลย้อนและท่านที่อยู่ในวัยสวครับช่วงนี้เรื่องของท้องผูกท้องเสียระวังเรื่องการย่อยอาหารการขับถ่ายจะมีปัญหาเลือกอาหารดีๆอาหารจะทำให้ปวดไข้ไม่สบายได้บางคนมีเรื่องของน้ำหนักตัวที่เข้ามากดทับทำให้หัวเข่านะครับปวดเมื่อยแล้วก็ปวดหรือว่าพวกข้อทั้งหลายมีปัญหาด้วยนะครับต่อมาถ้าจะอยู่ในต่างประเทศครับในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ครับดวงเด่นเรื่องของการคุยเจรจาติดต่อต่อรองดวงเด่นเรื่องของการคุยเรื่องการเงินดวงเด่นในเรื่องของการทำธุรกิจการค้าครับแต่ว่าสิ่งที่ต้องระมัดระวังข้อหนึ่งคืออาจจะเจอคนที่แบบผิดคำพูดนะฮะหรือว่าจะโดนเลื่อนนะครับเรื่องของการยื่นเอกสารหรือว่าถูก ชะลอนะครับในโปรเจกต์งานอะไรบางอย่างนะครับเล็กน้อยแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยๆแก้ปัญหาไปได้นะครับประการต่อมาครับเรื่องของท่านที่ จะเรียกว่าหาเวลานะครับท่านอยู่ต่างประเทศนะครับหาเวลาทำจ็อบพิเศษหรือว่าหาเวลาหารายได้พิเศษจะสำเร็จครับต่อมาเลขมงคลครับมีดังนี้มีเลขสาม สอง เจ็ด เก้าครับเลขที่ไม่ถูกโฉลกคือเลขแปดครับสีที่ถูกโฉลกครับมีดังนี้ มีสีขาวนะครับมีสีฟ้านะครับมีสีดำนะฮะแล้วก็อีกสีนึงคือสีเขียวครับส่วนสีที่ไม่ค่อยถูกโฉลกคือสีเทาครับวันที่ดีครับมีอังคารพุธนะครับวันที่ติดขัดคือวันศุกร์นะฮะรวมถึงเรื่องของท่านที่ยังเรียนอยู่นะครับในช่วงนี้เป็นช่วงที่ข่าวดีเกี่ยวข้องกับการเรียนการสอนการสอบนะครับเพียงแต่ว่านะครับมันจะคิดเร็วทำเร็วครับพอเข้าห้องสอบคุณจะคิดเร็วทำเร็วบางทีมันจะหลุดหรือพลาดได้คุณต้องละเอียดรอบคอบที่สุดนะครับถึงแม้ข้อง่ายๆดูเหมือนมีอะไรเลยนะครับบางทีมันจะมีอะไรที่มันเรียกว่าแสงหรือแฝงหรือว่าแทรกเข้ามาครับฉะนั้นอย่าประมาทนะครับมันมีอะไรที่มันล่อลวงในคำคำถามนะครับเพราะฉะนั้นอ่านดีๆอ่านให้ละเอียดอ่านให้รอบคอบนะครับโอเคนะต่อมาครับเรื่องของท่านที่มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงครับในช่วงนี้ก็เรียกว่าเป็นขวัญเป็นเรี่ยวแรงเป็นกำลังใจให้กับเราเป็นอย่างดีครับช่วงนี้ดวงเสริมแล้วนะฮะบางทีอาจจะมีโชคลาภจากเรื่องของคนใกล้ชิดหรือว่ามีดวงเกี่ยวข้องเรื่องของแต่ต้องระวังเรื่องของลูกหลานหรือสัตว์เลี้ยงนะครับป่วยไข้ไม่สบายบางอย่างด้วยนะครับดูแลเขาใกล้ชิดได้ดีเนอร์ต่อมาฮะเรื่องของท่านที่ยัง เรียกว่าทำบุญนะครับชอบทำบุญนะโอเคครับมีอะไรบ้างครับทำบุญที่เกี่ยวข้องกับบุปการีครับทำบุญเกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือชีวิตสัตว์ครับทำบุญเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลนะฮะทำบุญเกี่ยวข้องกับเรื่องของโรงศพนะฮะแล้วก็ทำบุญที่เกี่ยวพันนะครับกับเรื่องของถ้าใครทำบุญถ้าใครไปวัดนะฮะก็พวกค่าน้ำค่าไฟนะครับก็จะเด่นเป็นพิเศษด้วยนะฮะแล้วก็นะครับดวงเกี่ยวพันกับเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับมีโชคฟลุกๆครับดวงครึ่งเดือนแรกนี้มันมีจุดเด่นคือเรื่องความเฮงความฟลุก คาดหวังเรื่องลูกค้าได้อยู่นะครับแล้วก็ผู้ใหญ่เอ็นดูเมตตานะฮะแล้วก็จะทำอะไรแปลกๆใหม่ๆโอกาสทำสำเร็จมีสูงนะครับรวมถึงเรื่องของใครที่ตั้งใจครับจะหารายได้พิเศษตั้งใจจะทำอะไรนะครับเป็นพิเศษนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องความรักนะครับให้ทำในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้นะครับถ้ามีเวลาทันนะให้ลงมือนะครับจะสำเร็จครับหรือว่าเริ่มต้นในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้โอกาสสำเร็จในภายภาคหน้ามีสูงมากครับฉะนั้นก็ถือว่าเป็นช่วงขวบครึ่งเดือนแรกครับที่เหนื่อยและคุ้มครับไม่ใช่ไม่เหนื่อยนะมันยังเหนื่อยเหมือนเดิมนะครับเผลอๆเหนื่อยมากกว่าเดิมแต่ว่าแต่ว่าผลสำเร็จนะครับมันมีมากกว่าช่วงเดือนที่ผ่านมามันก็ทำให้เราชื่นใจได้นั่นเองนะครับแล้วก็ช่วงนี้ถ้าต้องระมัดระวังคือความคิดตัวเองช่วงนี้ฟุ้งซ่านมากฉะนั้นถ้าเราทำอะไรก็ตามระวังเรื่องของความคิดอย่าคิดมากครับแล้วก็คิดมากคิดไปเองแล้วก็ในเรื่องของการคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยครับช่วงนี้จะเยอะมากครับดาวจินตนาการสูงเพราะฉะนั้นอย่าคิดมากครับเห็นเอาตามสภาพความเป็นจริงนะครับมีอะไรก็เรียกว่าต้องอยู่กับความเป็นจริงนะครับโอเคนะจบครับขอบคุณที่ตามมากครับท่านที่ฟังคลิปในช่วงเวลาใดก็ตามก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้นะครับไปแล้วครับช่วงนี้มีความสุขครับเป็นกำลังใจครับสวัสดีครับ